เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลายได้ มาถึงสุสานถึงป่าช้าแล้วเนาะ ก็จะได้เดินทางมาทั้งวันได้พักผ่อน คุณโยมมาถามว่าจะเดินออกบิณฑบาตกี่โมงเจ้าของบริษัทไซโลอยู่ใกล้ๆก็ได้เดินทางมาตั้งแต่เจ้า6 โมงมาถึงที่นี่ก็เวลา ตอนนี้ เวลาน่าจะประมาณ5 โมงเนาะ5 โมงตอนนี้ ก็ถึง ป่าจ้าบ้านทุ่งเจริญป่าจ้าบ้านทุ่งเจริญก็ใกล้ใกล้ถนนไปหน่อย แต่ก็เป็นอย่างเนาะ <laughs> เนี่ยยังไงมัน <laughs> ก็มันใกล้ <laughs> บรรยากาศโดยรวมนะ โดยรวมของป่าจ้า ตอนค่ำตอนเย็น ฝูงวิหกนกกา บินกลับลวงลัง พระธุดงค์ก็ต้องกลับลังนอนคือป่าจ้าเนาะ <laughs> ลังนอนของพระธุดงค์คือป่าจ้า ที่นี้โอ้แต่ละเปิดปิด ไฟบ่มีแล้ว ไฟบ่ได้ใช้แล้ววันนี้ เปิดมีตู้เรียบร้อยเนาะ ปิดตู้เรียบร้อย เพราะว่าเคยมีคนมาลักไฟวะ แต่ลักอันนี้ก็ ลักอัน ลักหมูเนี่ยลักพัดลมลักอย่างหมูเนี่ย เปิดไปตอนนี้เปิดปิดไฟ เสียดายบ่ได้ชาร์จไฟละเนาะ น่าจะปิดหมดแล้ว ปิด ก็ไม่เป็นไร พอยังมีพอไฟที่ อัน ชาร์จไว้ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ไม่เป็นไร อยู่ดูตามสถานการณ์ไป อันนี้ วันนี้ ที่สะดวกคือที่ไหนเอาตรงนี้ดีไหม น่าจะตรงนี้ละสะดวกเนาะ ตรงไหนสะดวก ตรงนั้นก็ติดถนนใกล้ถนนไปหน่อย ใกล้ถนนไปหน่อย ใกล้ถนน เอายังไง ใกล้ถนน ก็ห่างกันไม่กี่เมตร เอานอนบนเมนไปเลยดีกว่ามั้ง นอนบนเมนไปเลยดีกว่ามั้ง เมนทำความสะอาดหรือยัง เมนทำความสะอาดหรือยัง อ้าวเมนน่าจะนอนได้ เมนก็ต้องถือหน่อย วันนี้นอนบนเมนแล้วกันเพราะว่า ยังไงก็ อยู่ห่างจากถนนหน่อย เพราะถนน มีอยู่สองอย่าง นั่นเมนแบบเก่า หลายเมนไปละ บ้านทุ่ง ถ้าเกิดฝนตกก็จะมีฝนสาด เอ้า โครงการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง ต่อเติมอาคารประหน่วยประสงค์บ้านทุ่งเจริญ ป่าจ้าบ้านทุ่งเจริญ เอาแถวนี้ละศรัทธา สบายสบาย อย่าคิดมาก <laughs> มาถึงป่าจ้าแล้ว ทุกเย็นย่ำค่ำคืน ต้องฝืนสังขาร ไม่ฝืนสังขารเพราะเดินมานาน ปวดเมื่อยเต็มทน จำเป็นต้องพักจำเป็นต้องผ่อน อ้าว ได้ที่พักผ่อนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตาม ได้ที่พักแล้วก็จะจัดที่พัก จัดที่พักให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวออกรายการ เข้ารายการเวลา 19 นาฬิกาต่อไป พรุ่งนี้เช้าก็ออกเดินทางค่ำเย็น ตอน 1 ทุ่ม เดี๋ยวก็เจอกันทางสถานีวิทยุ เจริญสุขเจริญธรรม